หมูไม่ใช่หมู ทุกคนจะมาถ่ายภาพ อะไรเงี้ย เพราะถ้าเกิดดันมาหน้ายังไงมันก็
ด้านหลังนะคะเพื่อถ่ายรูปถ่ายภาพกับผู้บริหารนะคะ ในท่านแรก ในรู้สึกว่าจะถ่ายภาพที่ backdrop ด้านหลัง ของแขกทั้งหมด
ครับก็จะได้น้องๆมาจะได้ดูเลย
ได้เดี๋ยวขอสัก stand-in ได้ไหมอ่ะเพราะว่า
นะ
หนึ่งสองสาม
โอเค ไม่ได้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สองสาม
คล้ายๆกันแต่ว่ามันเยอะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม มองบนนะหนึ่งสองสาม ขอหนึ่งนิ้วหน่อย
โบกมือก็ได้
เริ่มแล้ว บ่ายสองเริ่มพูดแล้ว
หินเหล็กไฟ
สายใหม่เลสซิ่งครับสวัสดีครับ หินเหล็กไฟ
สายใหม่ต้องรอด
ครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วย สวัสดีครับโค้ชสวัสดีครับ
เราได้ลูกนะได้ลูก
ตายแล้วสวัสดีค่ะเออจะ
คนอะไร201ลูก
Italian restaurant.
มาร่วมงานกันในวันนี้ด้วยนำคณะผู้บริหารจากบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดทีม
ไทยฮอนด้าผู้นำวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย ประกาศความยิ่งใหญ่ในฤดูกาล 2023 ด้วยสุดยอดผลงาน 16 win 44 โพเดียม 1 pole position ระดับโลก โดยทัพนักแข่ง Honda Racing Thailand Race to the Dream Moto2 ก้องสมเกียรติจันทราตอกย้ำผลงานระดับโลกด้วยชัยชนะที่ทำลายทุกสถิติของสนาม Mobility Resort โมเตกิประเทศญี่ปุ่น ยืนอันดับหนึ่งตั้งแต่เปิดสนามซ้อมจนจบการแข่งขัน ก่อนกลับมาคว้าโพเดียมอันดับ 3 เรียกเสียงเฮลั่น สนั่น home race สนามช้างประเทศไทย รวมผลงานระดับโลก 1 win 2 โพเดียม 1 pole position เก็บ 173.5 คะแนน สร้างสถิติสูงสุดของนักบิดไทยใน World Grand Prix ยืนอันดับ 6 ของโลก ขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทย มอบรางวัลนักกีฬาอาชีพดีเด่นชาย เป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน เป็นคนแรกของวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย จู Junior GP กองทัชกรบัวศรีสร้างผลงานอันดับ 11 ของโลกคว้า 1 โพเดียมอันดับ 2 จากสนาม 4 ที่โปรตุเกสพร้อมฉายแววนักบิดระดับโลกด้วยผลงาน Wildcard Moto3 4 สนามเปิดทางสู่การแข่งขันในรุ่น Moto3 อย่างเต็มฤดูกาลในปี 2024 Asia Talent Cup เข้ากล้องจักรีพัฒน์พฤทธิสารดาวรุ่งนักบิดวัย 16 ปี เข้าคอร์สการฝึกอย่างหนักจากสุดยอดโค้ชในหลักสูตร Rider Curriculum ที่สนามซูซูกะเซอร์กิตประเทศญี่ปุ่นบวกประสบการณ์การแข่งขันที่หลากหลายทำให้เข้ากล้องสามารถคว้า 1 win 4 โพเดียม ยืนอันดับ 4 คะแนนสะสม Asia Talent Cup และ 1 win 5 โพเดียม ยืนอันดับ 4 คะแนนสะสม ARRC รุ่น 250 cc Race to the Champion ชิปนครินทร์อธิรัตน์หัวพัฒน์กินรวบ 5 win 5 โพเดียม ยืนหนึ่งทุกสนาม แชมป์ประจำปีรายการ ORBRIC รุ่น SB1 Pro พันบวกอีก 2 win 6 โพเดียม รายการ ARRC รุ่น 600 cc ยืนอันดับ 3 ระดับเอเชีย มุกลดาสารพืชกวาด 3 win 4 โพเดียม ยืนตำแหน่งแชมป์ประจำปี รายการ ORBRIC ในรุ่น SS1 Pro 600 พร้อมเก็บอีก 1 win 5 โพเดียม ในรายการ ARRC รุ่น 250 cc รั้งอันดับ 5 ระดับเอเชีย แชมป์ภาสวิทย์ทิติวรารักษ์เก็บ 1 โพเดียม รุ่น SB1 Pro พันรายการ ORBRIC และยืนอันดับ 10 รายการ ARRC รุ่น 1000 cc นิว ปัณสอนแก้วสนธิคว้า 3 โพเดียม อันดับ 3 รุ่น SS1 Pro 600 รายการ ORBRIC และอันดับ 9 รายการ ARRC รุ่น 600 cc การแข่งขัน Endurance 4 ชั่วโมง ประเทศญี่ปุ่น รุ่น JP 250 มุกลดาสารพืชนำทีม 2 ดาวรุ่ง เข้ากล้องจากกรีพัฒน์พฤทธิสาร และจิมมี่บุรพาวันมูลคว้าตำแหน่งรองแชมป์มาครองได้อย่างสมศักดิ์ศรี การแข่งขันทางฝุ่นรายการ FMSCT Thailand Supercross แสงกฤษดาจำรูนจารี เจ้าของแชมป์ประเทศไทย 4 สมัย สู้สุดใจ ไล่บิดแซงคู่แข่งด้วยผลงาน 2 win 7 โพเดียม ผลงานทั้งหมดนี้ Honda Racing Thailand ขอขอบคุณการสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทย สมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย สปอนเซอร์ผู้ให้การสนับสนุนทุกท่าน รวมทั้งสื่อมวลชน ยูทูบเบอร์ และแฟนมอเตอร์สปอร์ตไทยทุกคน Honda Racing Thailand
Mr. Tonchai Yongsman, President of Federation of Motorsports Clubs of Thailand Limited, Ms. Jayatip Hamani. Members of press, and honorable guests, and all participants. So in 2023, so our riders and the Honda Racing Thailand team has promoting world-class races and bring us closer our goal to achieve races, whether they are Asia Talent Cup, together with Perum Ratapak and Dream Sittisak, whether we the model of enhancing Honda riders' competency in Asia and Oceania. So detail in 2024 will become even more exciting.
แผนงานยังไงบ้างนั้นนะครับ เราจะไปชมวิดีโอตัวนี้พร้อมๆกันนะครับ เป็นแผนงาน
เพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย Honda Race to the Dream และ Honda ผลงานขยับขึ้นเต็มกระดานระดับโลก เข้าใกล้เป้าหมาย MotoGP ในปี 2025 มากยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้ในปี 2024 จึงเป็นสมเกียรติจันทรา แสดงศักยภาพสู่แถวหน้า Top 3 เพื่อก้าวขึ้นสู่ MotoGP ในปี 2025 Top 10 และสนับสนุนข้าวกล้องจากตรีพัฒน์พฤทธิสารนักแข่งดาวรุ่งไว้ในรายการดาวรุ่งชิงแชมป์โลก FIM Junior GP และ MotoGP รุ่นแข่งขันรายการ ARRC รุ่น Super Sport 600 cc R 3 ผลักดันนักแข่งรุ่นใหม่จาก Thailand Talent Cup ออกไล่ล่าประสบพังชิปนครินทร์อธิรัตน์พัวพัฒน์และแชมป์ภาสวิทย์ทิติวรารัตน์แข่งและทีมช่างด้วยประสบการณ์ใหม่ในการแข่งขันทางเรียบมาเลเซียซุปเปอร์ไบค์แชมเปี้ยนงานร่วมกับโค้ชฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์และโค้ชดรีมสิทธิศักดิ์อ่อนเฉวียงโดยมีมิสเตอร์โตครอสรุ่น MX2A แสงกฤษดาจำรูนจารีลงไล่ล่าแชมป์สมัยที่ 5 พร้อมสนับสนุนร้านผู้จำหน่าย Honda สนับสนุนนักแข่งและทีมแข่ง Successor สู่รายการระดับโลก และสนับสนุนการสร้างประชากรนักแข่ง ขอขอบคุณการสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทย สมาพันธ์กีฬาแข่ง Racing Thailand
สปอร์ตปี 2024 ของไทย Honda ด้วยนะครับผม แผนงานของ Honda Racing ที่เราได้รับชมวิดีโอสักครู่นี้นั่นเองนะครับผม และในช่วงเวลาที่
ออสติน ธนฉัตรประทุมทอง มูล ไม้คิว เกียรติ
การชิงชัยจากทั่วทุกมุมโลกนะครับมายืนรวมกันอยู่ตรงนี้นะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ไปทีละคนเลยและกันรายการแข่งนะครับผมผลงานที่ตั้งเป้าหมายไว้ใน
สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีทางสปอนเซอร์ทุกๆท่านครับ ก็ ผมก้องสมเกียรติจันทราครับ เป็นนักแข่งในรายการ MotoGP ครับ แข่งในรุ่น Moto2 ครับผม ก็สำหรับเป้าขอบคุณครับ
ต่อไปนะครับผม เซ็นสัญญา
น้องไทยกรเบอร์4ครับ ปีนี้ทำการแข่งขันรุ่น Moto3 ครับ ก็ใช้รถเบอร์ 5 ครับ ปีนี้ตั้งเป้า top 10 ครับ
Red Bull MotoGP Rookie ครับและ สำหรับปีนี้ก็ตั้งเป้าไว้ว่าอยากได้แชมป์
หนึ่งรายการเป็นรายการมาเลเซียซูเปอร์ไบค์ครับ ปีนี้ตั้งเป้าว่าอยากจะติด top three และคว้า
ทั่วประเทศไทยเนี่ยก็ติดตามผลงานของชิปมาตลอด แล้วก็ปีที่ผ่านมานี่ได้แชมป์ SB1 Pro
ซิ่งนะครับ รุ่น 1000 ซีซีครับ แล้วก็ในรายการมาเลเซียซูเปอร์ไบค์ครับ ใช้หมายเลข 52 ครับ ครับ
ที่ก่อนหน้านี้ไปแข่งแล้วก็ประสบอุบัติเหตุนะครับผมแล้วก็เรียกว่า recover
แน่นอนครับ พยายาม ทำโพเดียมให้ได้ทุกสนามครับ
เยี่ยมมากครับผม
ฟิลครับ ปีนี้ลงในรายการเอเชีย Road Racing 600 ซีซีครับ แล้วก็มาเลครับ
600 ซีซีนี่ขี่ยากไหมครับ <laughs> ยากใช่ไหมครับ โอเค สู้ๆนะครับ โอเค Jimmy, you can speak English so fluent, so can you speak English for your fans?
Confident up a little bit after my injury, so I just try to improve myself along the way, and I'm going to do my
จิมมี่เป็น น้องที่พูดภาษาอังกฤษเก่งมากๆนะครับ โตมากับวิธีการคิดของเด็กแบบฝรั่งนะครับ ซึ่งทำให้เขาเนี่ยมีวิธีการใช้ชีวิต ค่อนข้างน่าสนใจมากๆทีเดียวนะครับผม ต่อไปนะครับผมขอคุยกับ
ติด top 10 ครับ
เยี่ยมมากครับ คนสุดครับ
สวัสดีครับ ผมแฟรงค์ FSTT Motocross นะครับ ก็ของผมเป็นนักแข่ง ทางฝุ่นนะครับ ก็พยายามนะครับ เก็บ winner ให้ได้ทุกสนามแล้วก็
ให้กับทั้ง 13 นักแข่งของเราด้วยที่อยู่บนเวทีนะครับ จากที่ได้ยินได้ฟังนะครับ ก็เป็นตัวแทนรับได้เลยครับเชิญ รับทีละคนนะครับโอเคครับผม น้องกองครับผมเชิญเลยครับ คือน้องกองคนสุดท้ายเข้ากล้องของเราเลยครับนี่คือดาวรุ่งน่าจับตามองเบอร์ 20 นะครับ ขี่โอ้โหใน เรียกว่า ตอนที่แข่ง
ดรีมสิทธิศักดิ์อ่อนเฉวียง มุกมุกลดาสารพืช
พี่ฟิล์มรัฐภาคไพโรจน์ก่อนครับผม ในฐานะ head coach นะครับในปีนี้มี race coach คุณภาพ
ในปีนี้นะครับทาง Honda Racing Thailand ของเราเนี่ยก็ เน้นย้ำในทุกส่วนนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยเรามีทีมโค้ชเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็น Race Coach ที่เราส่วนของ Race to the Dream ก่อนนะครับ ก็จะเป็นนักแข่งดาวรุ่งนะครับ ปีนี้ครับที่โค้ชดีมเองในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้เดินทางไปดูไปหาประสบการณ์ ซึ่ง Sunday Road Race Suzuka คือปีนี้ทุกๆอย่าง กำลังใจให้กับทีมมอเตอร์สปอร์ต
ครับ
มากยิ่งขึ้น
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ฟิล์มครับต่อด้วยพี่ดรีมเข้าไปกอดน้องแบบนักแข่งหลาย ๆ คนนะครับที่ตำแหน่ง parc fermé หรือโพเดียมด้วย
ของดีมเองก็เดี๋ยวเล่าในของปี 23 ก่อนนะครับ เพราะว่าปี 23 นี้ของเราได้เข้มข้นในเรื่องของทั้งนักแข่งแล้วก็โค้ชของผมเองได้มีการไปพัฒนาแล้วก็ไปเรียนรู้จากที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ไปฝึกฝนเอาความรู้จากของเขามาแล้วก็มาประยุกต์ใช้กับของเราครับผมแล้วก็
ของกล้องเบอร์ 20 นะครับผมเนี่ยโค้ชดรีมเนี่ยอยู่ข้างๆตลอดเลยใช่ไหมพี่ฟิล์มครับ เคย support น้องๆตลอดสุดท้ายฮอนด้า Academy มีเรื่องราวยังไงบ้างที่เรา น่าสนใจที่เราควรจะ
เป็น race coach นะคะสำหรับปีนี้ต้องบอกว่าได้มาเข้ามา ทำงานในส่วนของ race coach เนี่ยจะมาสิ่งสำคัญคือจะมาเฟ้นหานะคะนักแข่งจาก Academy ก็คือต้องบอกว่าเราได้ คินิจิอิโตะนะคะมาเป็นแล้วก็เวียดนามที่เข้ามาร่วมการแข่งขันทำให้ Academy ของเราเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็มีความเข้มข้น
Racing Thailand team for many years since the
Somkiat-san. At the same time, will attract more people, especially younger generation, to take
ให้กับนักแข่งรวมถึงแฟนๆชาวไทยต่อไปด้วย
And Honda is one of Idemitsu and Apollo Thailand for a very long time, since 1970. We
สนับสนุนนะคะนักแข่งนะคะแต่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเราเห็นผลสำเร็จนะคะของนักแข่ง
บริหารจากสปอนเซอร์หลักนะครับผู้ให้การสนับสนุนหลักของเรานะครับน้ำมันสินเชื่อยานยนต์ครบวงจรกรุงศรีออโต้คุณชยาทิพย์พันมณีกรรมการผู้จัดการใหญ่นี่คือช็อตแรกนะครับ โอเค เชิญสปอนเซอร์ครับ ขอเรียนเชิญด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้พูดถึงนะครับตอนนี้ขอเรียนเชิญด้วยสำหรับยางรถจักรยานยนต์ โอเค เดี๋ยวขอ ช็อตที่ 3 นะครับผมเดี๋ยวงานของ Honda Racing Thailand นะครับฉายในระดับโลกแน่นอนนะครับ ด้านหลังโอเคนะครับผมต่อไปขอสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ ให้ความสำคัญกับการพัฒนา เด็กน้อยๆเหล่านี้มาหลายปีมากๆนะครับและแน่นอน
ฮัลโหล test ฮัลโหล
น้องจาก Honda Academy นั่งก่อนนะครับผม กำลังใจทั้งหมดบนเวทีของเราด้วยนะครับผมเชื่อว่าปี 2024 ในปีค่อนข้างยากนะครับความท้าทายเกิดเยอะขึ้นความกดดันเกิดเยอะขึ้นนะครับด้วยในปีนี้ฝากพี่ๆให้กำลังใจน้องๆเหล่านี้ด้วยแล้วกันนะครับผมเลยนะครับถ้าสักวันหนึ่งเราเห็นหนึ่งในเนี้ย ประสบความสำเร็จเราต้องความภูมิใจของชาติไทยของเราครับ โอ้ไม่แข็งแรงเลยครับเหมือนเพิ่งตื่นนอนออกสองสาม เยี่ยมมาก ขอวิดีโอ
เข้ากล้องเห็นไหมครับ น้องข้างหลังเห็นไหมครับหันหน้ามานิดนึงขยับให้เห็นครับ มองเห็นกล้องไหมฮะ ขอกล้องกลางก่อนนะครับ สำหรับผู้สนับสนุน ครับโอเคเรียบร้อยนะครับโอเคขอบคุณครับขอโอเคนะครับมองกล้องนะครับกล้องกลางนะครับ ครับมองวิดีโอนิดนึงครับ โอเคโบกไม้โบกมือได้นะครับ ต่อไปนะครับผู้สนับสนุนนะครับเจ้าที่3นะครับผู้ชีธานินะครับกล้องนี้นะครับ บริสโตนเตรียมตัวนะครับลำดับต่อไปนะครับ จะเป็น DAD นะครับ Standby นะครับมองกล้องนะครับ ต่อไปจะเป็น DID นะโอเคข้างหลังเรียบร้อยไหมครับผม โอเค ต่อไปจะเป็นโชวะนะ เรียบร้อยครับด้านหลังครับมองกล้องนะครับของโชวะนะครับ โอเค เรียบร้อยครับข้างหลังครับขอบคุณครับ ต่อไปจะเป็น Standby นะครับ โอเค ขอบคุณครับ โอเคนี่ปาบังนักแข่งด้านหลังนิดนึง โอเคครับ ขอบคุณมากครับ F เชิญครับมองกล้องนะครับ SKF นะครับ มองกล้องครับ นะครับที่สนับสนุนนะครับ ขอขอบคุณ